ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี Lifestyle by Bai Buriram ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะพี่ใบมาอัปเดตสวนผักหลังบ้านอีกแล้วนะคะเพื่อนมาโชว์บักพริกนี่พี่น้อง นี่นะคะปลูกพริกนะคะนี่เนาะบักพริกหลังบ้านพี่ใบบุรีรัมย์นะคะนี่เนาะ เบิงเบิงนะคะปลูก <laughs> เบิงเบิงนะสวน สวนผักเมียฝรั่งนะคะปลูกตามมีตามเกิดนะคะเพื่อน นี่เนาะอันนี้ต้นเกาเนาะพี่น้องต้นเกาเด้อ นี่เนาะอันที่พี่ใบปลูกเมื่อวานปลูกเพิ่มเมื่อวานเนาะนี่เนาะพี่น้อง มะเขือเปราะนะคะเพื่อนมะเขือเปราะเนาะ ปลูกเมื่อวานนี้นะคะเพื่อน รอดูว่าจะได้กินไหมนะคะเราก็ ปลูกเอ่อ นี่เอาเม็ดมันมาหว่านแล้วก็ เอาเบี้ยมันมาปลูกไหม เดี๋ยวเราให้มันโตอีกหน่อยเราจะมาอัปเดตอีกครั้งนะคะเพื่อนนี้เนาะ พื้นที่ยังว่างอยู่เดี๋ยวเราก็จะปลูกมะเขือเพิ่มนะคะเพื่อนมะเขือเปราะนะคะ เออแต่ปลูกเยอะก็กินไม่หมดนะคะแต่ก็ปลูกไว้ก่อนนะ เออ นี่เนาะ เบิงเบิงนะคะนี่เรามาอัปเดตให้ดูนะคะ สวนทำยังไม่เสร็จนะคะ เห็ดสวนยังบ่ทันแล้วพี่น้องเบิง อืม ตะไคร้เราก็รอดแล้วนะคะเพื่อนนี่นะคะตะไคร้ที่ เราลงดินวันนั้นรอดแล้วนะคะเบิ่งบะเขือเทศต้นใหญ่แล้วนะคะ ข่านะคะพี่น้อง เบิ่งข่านะคะ สวนยังรกอยู่นะคะวันนี้พี่ใบจะทำสวนมุมนี้นะคะเพื่อนเนาะ นี่เนาะสวนมุมนี้นะคะรกมากนะคะเพื่อน สาระแหน่เต็มเลยเด้นี่ เรามาทำมุมนี้นะคะ ก็เลยพามาให้ดูเช้ามืดวันนี้นะคะ <laughs> ไม่ใช่เช้ามืดนะคะ เก้าโมงเช้านะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเดี๋ยว วันนี้ต้องไปก่อนแล้วนะคะเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ